สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมบอย ศิริชัยครับผมวันนี้ตอนนี้เมื่อคืนนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับลงเวที6 โมงเช้า6 โมงเช้ากลับมาบ้านที่สารคามครับมาทำชุดมาดูครูต้อยกำลังทำชุดออกแบบเครื่องประดับทำชุดใหม่โชว์ใหม่นะครับเดี๋ยวผมสิมาออกแบบเฮ็ดชุดผู้ชายเพิ่มเติมครูต้อยมาถือโทรศัพท์ให้หน่อย โอเคครับผม เดือนธันวาคมนะครับจะมีการเปลี่ยนโชว์จะมีการเปลี่ยนโชว์หลายๆโชว์นะครับโดยเฉพาะโชว์เปิดแล้วก็คอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายก่อนจะเข้าลำเรื่องนะครับเปลี่ยนเพลงแล้วก็มีชุดใหม่ด้วยนะครับ ขายเหมาคุ้มปิดเปิดประตูแล้วนะครับสำหรับเดือนธันวาคมนะฮะสายเหมาสายหมออย่าลืมกดลิงก์ที่ปักหมุดตอนนี้ได้นะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับ345 บาทชมได้ทั้งเดือนได้ชมมากกว่า5 รอบแน่นอนนะครับไหลทุกอย่างจะไปอยู่ในกลุ่มนะพี่น้องผู้เคยสนับสนุนกันก็ไปต่อด้วยกันนะครับเคยบึงเคยแย่งกันมาตั้งแต่ เปิดไลฟ์สดแรกๆนะครับจนมาถึงวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังอุดหนุนสนับสนุนให้ได้พวกให้พวกเขาได้มีทุนมาต่อยอดมาพัฒนามากประคับประคองวงนะครับแล้วก็มาอัปเดตนะฮะได้ กำลังทรัพย์จากแฟนคลับสนับสนุนซื้อบัตรผู้ละ100 200มานะครับเราก็ไม่ได้เอาไปไหนเลยนะครับก็เอามา สร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่เพื่อเป็นการตอบแทนพี่น้องแฟนคลับนะฮะ อันนี้เป็นหัวไม้ในบอลปอย
แม่นครับ หัวใหม่
หัวไม้นะครับเดี๋ยวผมสิ พาน้องเติ้ลมาไอ้ เฮ็ดแบบ ปีกของผู้ชายเนาะสั่งผ้าพิษ
แม่นครับ
นี่นะสิ ได้100 ชิ้นมั้งเนาะ อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะประมาณ100 ชิ้นเนี่ยยายสั่ง นับมึงที่หลังโอ้ยถึงยุสองถุงเลยเป็นบ้าง
แม่นครับ
ครับ ฉะนั้นแล้วคุณเติ้ลเราต้องทำแบบนี้ หาไม้บรรทัดมากกัน ยังไม่ก่อน ปกติมันก็20 เอาสิเอาไปทั้งหนาดิเนาะมันบอก ไปทั้งหนาก็ต้อง ไกลๆให้พี่
เข้ามา
โอ้ยแต่สมัยตะกี้ ตัดเองเลยเหรอครับแต่สมัยมีเวลาก็ได้ไปอย่างหลายอย่าง เนาะ สีแปลกๆ ต้องเสียงเราต่อย
เงินครับ
มาวาดแบบไหนมึง เวลาตัดจะเป็นสิ่งพับอันนี้ตัด พับขึ้นก่อน วาดก่อนนะลูก วาดไปเลย50ก้อนนะ อันนี้พอสีเฮ็ดอันนี้ไปเฮ็ดแบบไปง่ายเลย แล้วทีนี้เราก็เอาผ้ามงตะกูสีขาวมา เบิ่งไล่ยืดดีๆเด้อไม่สั่น เข็มหมดมามัน วันที่เก็บชุดตรงแล้วเดี๋ยวมื้อนี้วันที่เท่าไหร่2อีก 5 ลูกบอลซื้อมาแล้ว
สอง ซื้อแล้วครับ เหลือแต่ผ้ามองกับอันตีนตุ๊กแก
พ่อติดตีนตุ๊กแกให้เบิร์ด
กินลูกแกหมดบอก
แม่นครับ
ไปซื้อบอกเรามาไปซื้อกับผ้ามองตะกัว
ครับ
ถ้าเราไม่โค้งอ่ะมันพอมันไปเข่าข้อหรือมันจะสิบงง่ายไง ถ้าเขาบอกโค้งถ้าเขาตัดเป็นแบบเหมือนตัดตรงเฉยๆ เขาเรียนออกแบบมาอยู่แล้วนี่
<laughs> ลมแฮงแฮง ลมแฮงอยู่เดะอันบ้าน
อากาศเปลี่ยนแปลงมื้อละสามฤดูเลย
แม่น
บอก
เดี๋ยวก็ฝนตกแดดออก
หรือหนูมีวิธีที่มันง่ายกว่านี้ไหมลูก
เดี๋ยวต้องลองเบิ่งก่อนค่ะ
มากันกับคน
ห้าครับ
ไอ้บูมมาบ่
บ่
น้องบูมบ่ได้มา
บูมบ่ได้มามันอยู่เต็นท์แถวเดียวกันกับไอ้บึอันไอ้เติ้นก็เลยบ่ให้มา มันสิขาดหลายนะ ก็เลยแบ่งกันมา
เด็กหน่อยติ่งร่วมหามันลุกลงอยู่ในใจ
แม่นครับ
ห้องสุดเต้นอยู่ฝั่งเดียวกันเดียว
อันนี้ก็คือม้วนลิ้นมาลูก ม้วนลิ้นซื่อๆมันไม่ได้ง่าย
จ้า
ตัดเทียเดียวตัดพร้อมกันแล้วก็
แม่น
นั่งม้วนไป มือนึงเต็มๆแล้ว การม้วนลิ้น ต้องต่อเสร็จเขาข้อ มาได้ผิด เอาเย็บน้ำขอบตัวนี้มาเลยลูก เล็งตัวนี้มาเลย เอาเย็บเอาผ่า